วันนี้แวะมาเกาใจที่เกาหลีนะครับ ตอนเครื่องลงเนี่ยฝนตก คือ เอ้ยไม่ใช่ฝนตก หิมะตก ตกใจมาก คือไม่ได้ในพยากรณ์ไม่ได้ expect ว่า เออจะมีหิมะตกนะครับแต่ลงมาแล้วแบบว่าเจอหิมะขาวๆ สวยมากนะครับ ตื่นขึ้นมาเนี่ยมี message ในโทรศัพท์บอกมาว่าเป็น Public Announcement เลยนะ คือฝนตก ไม่ใช่ฝนตกทำไมกูต้องพูดฝนตกวะ คือหิมะตกให้ระมัดระวังในการเดินทางทั้งวันเลยอ่ะ คือทั้งหิมะตกทั้งฝนตกแล้วก็อากาศลบหนึ่งนะครับ ว้าย ชอบมาก แต่ว่าไม่อยากไปไหนไกลนะ โรงแรมเราก็อยู่แถวแถว airport นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องการเดินนิดนึง คือถ้าถ้าล้มเนี่ย อืม ฮาแน่นอน <laughs> มันคือมันอยู่ใกล้ๆกับ airport แล้วมันไกลตัวเมืองไง เอ่อ อย่างน้อยก็ต้องมีแบบ สี่สิบห้าสิบ นาทีอะฮงอิกฮงแดเมียงดงอะไรอย่างเงี้ยเราเคยไปมาแล้วไง แล้วมันก็เป็นสถานที่ เออ มันไม่ใช่แนวเรา เราไม่ได้ขาช้อปปิ้ง เออ ถ้าช้อปปิ้งเนี่ย ผมว่าไปแถวนั้นค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ คือหิมะตกนี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่พื้นเปียกเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าผมจะลืมร่มหรือเปล่า คือ คือเวลาขอยืมจากโรงแรมเนี่ย ลืมร่มประจำ วันนี้เรายังใช้ Gopro Hero สิบสอง ในการถ่ายอยู่นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือตัว Media Mod นะครับ ผมคิดว่ามาที่เกาหลีเนี่ย ลมต้องแรงแน่ ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเช็คอากาศแล้วก็ประมาณลบหนึ่งลบสององศา ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย ถ้าไมโครโฟนแล้วก็รวมกับ Wind Reduction ในฟังก์ชันของ GoPro Hero สิบสอง เนี่ย ไม่น่าจะพอ ที่ซื้อ Media Mod มาก็เพราะว่าผมจะเอามาติดไมค์เพราะว่าจากตัว GoPro เนี่ย มันไม่สามารถที่จะติดไมโครโฟนได้นะครับ ก็ต้องซื้อ Media Mod มาเพื่อที่จะต่อไมโครโฟน ซึ่งผมก็มีไมโครโฟนแยกเนาะ จะมีสัดส่วนหนึ่งที่ชื่อว่าสัดส่วน แปดต่อเจ็ด ปกติเราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คือ สิบหกต่อเก้า ในแนวนอนแล้วก็ เก้าต่อสิบหก ในแนวตั้งนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเป็น แปดต่อเจ็ด สัดตัวสัดส่วนจะแบบแปลกๆนิดนึง แต่ว่าเราก็สามารถที่จะถ่ายทีเดียว แล้วสามารถที่จะไปลงใน YouTube หรือว่าเอ่อ Instagram TikTok ในแนวตั้งได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องถ่าย สอง เที่ยว มันสะดวกตรงนี้ คือจริงๆตัว GoPro ก็สามารถที่จะให้เสียงได้ชัดเจนนะ คราวนี้เราไปฮาเนดะมา เข้าโตเกียวมานะครับ ที่ที่เราจะมาคือที่นี่ครับ โยโกฮาม่า Red Brick Warehouse ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย นี่ ขอห้ามนี่ด้วยนะ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์ห้ามเข้านะครับ แล้วก็ประเด็นคือว่า ลานไอซ์สเก็ตจ้า เสียงนี่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ อุ้ยลืมไปฝนตก <laughs> แล้วกูก็ตั้งกบคือ GoPro มันก็กันน้ำได้นะ แต่ตอนนี้ผมใส่ Media Mod อยู่ ซึ่ง Media Mod เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกันน้ำได้มันมันไม่น่าจะกันได้นะ เพราะว่ามันมี ยู เอส บี เสียบเข้าไปนะครับ ก็ต้องถนอมถนอมมันหน่อยแล้วกัน คือถ้าเราเสียบ Media Mod เนี่ย เราสามารถที่จะต่อไมโครโฟนเป็นไมค์ wireless ได้นะครับ เราสามารถที่จะเดินห่างออกมาจาก GoPro ได้เลยนะครับ แล้วก็เสียงไมค์ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ ผมใช้ตัว Rode Wireless Pro อยู่นะครับ เป็นไมโครโฟน wireless ตัวล่าสุดที่ออกมาจาก Rode นะครับ ผมว่าคุณภาพเยี่ยมมาก แล้วก็ใครที่เป็นสาย creator สาย vlog หรือว่าสายมืออาชีพเนี่ย ตัวนี้จบในตัวเดียว พูดจริงๆจบเลย โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงหาร้านกาแฟก่อน รู้แล้วว่าจะไปกินที่ไหน เอ่ออยู่ใกล้ๆโรงแรมเรานะครับ คราวที่แล้วนู้นมาแล้วก็มันปิด เอ่อวันนี้เราจะไปกินร้านที่ชื่อว่าเปียกคอฟฟี่กัน เอหรือว่าเราจะไปกินไอศครีมดีกว่า ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับ ไปแวะกินข้าวกันก่อนดีกว่าเอ่อข้าวก็ร้านเดิมนะครับ อย่างที่พิมพ์เคยบอกว่าทำไมเธอไม่ลองอะไรใหม่ๆ บ้างจะได้พบค้นพบสิ่งใหม่ๆ พิมพ์ลอง try ไปแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมชิม <laughs> ถ้าชอบเดี๋ยวสั่งตาม <laughs> เดี๋ยวเราเข้าร้านนี้ดีกว่า ร้านประจำเรา นี่น่านั่งกันเลยทีเดียวอู้เซตนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย วอน สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย วอน ก็ประมาณ หกร้อย บาทได้มั้งนะครับ แล้วก็สาหร่ายอืม Spicy pork อย่างน่ากินอ่ะ ดูดูซุปก็ดิ ตอกไข่เข้าไปแล้วว่าแม่งใช่เลย เป็นครั้งแรกที่กินไม่หมด อ้วนว่ะ มีคนทักว่า เออ อวบขึ้นหรือเปล่า กูเสียกำลังใจทันที <laughs> ขึ้นมาประมาณ สองโลกว่าๆนะครับ พยายาม พยายามว่า เออ อยากจะลดนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ โห มูมามอ่ะ เห็นอะไรแบบออกไปกับพิมพ์ไง enjoy ก็กินดะกินตลอดนะครับ อยู่บ้านดูหนังก็กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเหงาปาก ปีใหม่นี้เพื่อนๆทำอะไรกันบ้างครับ มี plan ชีวิตว่ายังไงบ้าง อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมให้กับชีวิตบ้างนะครับ ส่วนผมก็คง continue ทำ YouTube ต่อไป พูดอย่างนี้ทุกปีเลย แล้วก็คงจะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็โอ้ต้องดูแลสุขภาพว่ะ อันนี้สำคัญมาก คือรู้สึกว่าพอหลัง สี่สิบ มาแล้วเนี่ย เริ่มไม่ fresh เริ่มไม่ active เหมือนเดิม เริ่มปวดนู่นปวดนี่ สายตาเนี่ย โอ้โห อย่าให้พูดถึง อยู่มาวันหนึ่งรู้สึกตัวว่า เอ้ย เวลาอ่านหนังสือกูต้องมองไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็ตามวัยครับ จริงๆ แถวนี้มันจะเป็น area ที่แบบเป็นเมืองเล็กๆหนึ่งเมือง อยู่ท่ามกลางความเยือกเย็นและความหนาวครับ นี่ เกาะงี้ได้ ถ้าเกิดว่ามันเพิ่งตกมันก็จะสวยดีอยู่หรอก แต่พอมันเลอะๆแล้วเนี่ย <laughs> อ่า เดินระวังเลยแหละ เดี๋ยวนี้รถฮุนไดสวยขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อก่อนผมว่าฮุนไดเป็นอะไรที่ แปลกๆอ่ะ ออกแบบไม่ลงตัว แต่พอ Ioniq ไฟว์ ออกมานี่ อืม อืม มันใช่ สตาเลียไอ้ตู้ปลา ผมว่ามันสวยดีนะ บางคนอาจจะดูว่ามันแปลกๆก็ แต่ผมว่า เออ มันก็เป็นตู้ที่แบบ สวยใช้ได้เลย ยิ่งไฟหน้านี่ชอบมากนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันของ GoPro เนี่ย ใช้งานง่ายมากๆ
มีโหมด Easy เพื่อเลือกคุณภาพการถ่ายวิดีโอ และให้ตัวกล้องจัดการส่วนที่เหลือให้ และโหมด Pro เพื่อการปรับแต่งอย่างมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการชดเชยแสงค่า ไอ เอส โอ Frame Rate Speed Shutter หรือ White Balance แถมยังสามารถสร้าง shortcut เพื่อเข้าถึงเมนูที่ใช้ได้บ่อยจากหน้าจอหลักได้เลย ส่วน Hyper Smooth ก็จะได้ภาพแบบเนียนๆ ไม่ส่ายจนทำให้เวียนหัว แถมยังมี Night Effects หลายรูปแบบ Light Painting Star Trail Vehicle Lights เพื่อความแตกต่าง สร้างรูปแบบใหม่ๆ ให้คลิปน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนนี้ ยู ไอ ของ GoPro เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานยากแล้วก็ แฮงก์บ่อย แต่ว่าตัวนี้ผมใช้มาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ไม่แฮงก์เลยว่ะ คือเขาเคลมไว้ว่าแบตมันอึดขึ้น แต่มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของเรานะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมอะไรเงี้ย แบตมันก็จะใช้งานได้ยาวๆอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณถ่ายที่ High Resolution อ่า สี่ เค หกสิบเงี้ย ยังไงแบตก็จะหมดไวกว่าที่คุณถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เราก็แตะที่จอได้ว่าอยากจะซูมเข้าซูมออกนะครับ ซูมได้ตั้ง ห้า ระดับนะ มีโหมด Standard มี เอช ดี อาร์ แล้วก็มีล็อกนะครับ ที่จะทำให้คุณไปปรับตั้งค่าสีเองได้ใน Post Production นะครับ หาร้านกาแฟดีกว่า เดี๋ยวคงไป Coffee Bean เพราะว่า น่านั่งกว่า เดี๋ยวเอาคอมไปทำงานด้วย เนาะหนาวหนาวหนึ่งองศาต้องเจอไอติมเว้ยถามว่าอยู่เมืองไทยกินไอติมไหมไม่กิน ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ตื่นมาอีกที มืดแล้ว <laughs> โคตรตลกเลย แต่นี่ก็ประมาณ เอ่อห้าหกโมงเย็นที่เกาหลีเองนะครับ ห้าโมงก็ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะฮะ ถ้าใครไม่มี Media Mod ก็สามารถที่จะใช้หูฟังบลูทูธหรือว่า AirPods เชื่อมต่อกับตัว GoPro ก็ได้นะครับ มันสะดวกสบายมาก คือไม่จำเป็นที่ต้องซื้อไมค์ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อ Media Mod นะครับ แล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีเช่นกัน และเราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดไฟล์คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตัวกล้องเลยนะครับ เข้ามาที่โทรศัพท์ได้นะครับ อัพขึ้นคลาวด์ได้ไม่จำกัดด้วยนะครับ เป็นข้อดีของ GoPro เช่นกันนะครับ เวลาเรากลัวเมมในโทรศัพท์เต็มเนี่ย ก็อัพขึ้นคลาวด์ไปนะฮะ แล้วก็ดาวน์โหลดมาเมื่อไหร่ก็ได้ สามารถทำการตัดต่อได้ภายหลัง เออผมว่ามันก็สะดวกดีนะ ชอบสโคนมากเลยอะ จึ๊ก แล้วก็แจมที่เขาให้เป็นซองๆแบบนี้นะครับเนี่ยสโคนที่นี่คงมานั่งทำงานที่นี่แป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ในห้องมันไม่ inspire ขอนั่งทำงานที่นี่ก่อน แล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าเดี๋ยวคุณจะหลับไหมเนี่ยคืนนี้
เดินออกมาดีกว่า ข้างในค่อนข้างร้อนนะครับเขาเปิดฮีเตอร์ไว้ขนาดผมถอดเสื้อ ถอดเสื้อ โอ้เซ็กซี่ ขนาดผมถอดเสื้อเหลือเสื้อยืดตัวเดียวแล้วยังร้อนเลยอ่ะ แล้วก็สั่งอเมริกาโน่เย็นด้วยนะ ก็ตอนนี้ผมเชื่อมต่อตัว GoPro กับตัว AirPods นะครับ คุณใช้หูฟังฟังเพลงก็ได้ ไม่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ Media Mod ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ Wireless Microphone นะครับ ใช้หูฟังอันเดิมที่เรามีนั่นแหละ ใช้งานควบคู่ไปกันกับ GoPro ได้เลย ที่แสงน้อย GoPro ก็ยังทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคุณภาพเสียงเดี๋ยวผมผมไปที่ห้องก่อนว่าเป็นยังไง เจอร้านเครื่องซักผ้าข้างๆโรงแรม ก็ถ้าคือตอนวันนี้มันปิดเขาบอกว่าเปิดเปิดวันที่สามสิบเอ็ดห้าร้อยวอนซักทีนึงก็ร้อยกว่าบาทร้อยหนึ่งแพงกว่าเมืองไทยนิดหน่อยแต่ว่ามันได้สามสิบกิโลนะครับ ผมเป็นคนขี้ร้อนนะ แล้วก็ขี้อึดอัดด้วย คือขี้ต่างๆ นานามารวมอยู่ที่นี่ที่เดียว ผมชอบอากาศหนาวมากนะครับ แต่ว่าพออากาศหนาวเนี่ยเมืองหนาวมันชอบเปิดฮีเตอร์ พอเปิดฮีเตอร์เนี่ยผมรู้สึกว่าเออผมร้อนว่ะ แล้วแบบเหงื่อออก แล้วก็รู้สึกว่ามันอึดอัดไม่สบายตัวนะครับ ซึ่งแบบ เอ่อชอบหน้าหนาวนะ แต่ไม่ชอบที่หลายๆที่เปิดฮีเตอร์ หนาวก็หนาวไปเลย เดี๋ยวหาเสื้อผ้าใส่เองได้ เออ พูดถึงเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเนี่ยผมใส่อะไรขนขนน่ะ รูปดาวอ่ะเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นไปนะครับ ก็ตัวเดียวเอาไม่อยู่ นี่หนึ่งองศานะครับ ที่เกาหลีลมค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ เอาไม่อยู่เลย เลยต้องมี Uniqlo อันนี้ผมติดกระเป๋าไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าใครแบบขี้หนาวมากๆ ซึ่งผมไม่ได้แบบขี้หนาวขี้หนาวนะ แต่ก็อันนี้เมียเตรียมมาให้นะ เป็นถุงอุ่นนะครับ มีอยู่หลายแบบเลยนะครับ ทั้งเกาหลีญี่ปุ่นก็มีขายนะครับ อันนี้ผมซื้อญี่ปุ่นมา เอ่อ ผมว่ามันหมดอายุแล้วแหละ มันร้อนในแป๊บเดียวแต่นี่มันก็อุ่นๆอยู่นะ เออ แต่ก็คือเนี่ยเราก็แปะไว้ที่เสื้อใช่ป่ะ แล้วใส่ไปมันก็จะแบบอุ่นๆอยู่ข้างใน ถ้าใครเป็นคนขี้หนาวก็ใช้ถุงอุ่นเนี่ย เอ่อ ใส่ไว้ในกางเกง มันจะมีแบบใส่ในรองเท้าด้วยนะ เออ เจ๋งดีนะครับ หรือว่าแปะในเสื้อ แต่เขาบอกว่าไม่สัมผัสตัวนะ มันน่าจะร้อนไปนะครับ ระหว่างวันมันก็จะไม่หนาวมากนะครับ แต่พวกเวลาเข้าร้านอาหาร ร้านกาแฟเนี่ยมันชอบเปิดฮีเตอร์ แล้วผมรู้สึกว่าผมอึดอัดอะ ผมอยากได้ลมมากกว่าเวลาที่เคย ผมเคยขึ้นรถบัสเว้ย แล้วแบบว่า
หนาว มันไม่เปิดแอร์ พอไม่เปิดแอร์มันก็ไม่ flow พอไม่ flow เสร็จปุ๊บ ควักยาดมขึ้นมาดมทันที <laughs> จริงๆ วันนี้พิมพ์ใจตั้งใจจะมาด้วยนะ แต่ในแอป เค อี ที เอ เนี่ย เราทำไปตอนเช้าเราบินตอนคืน ซึ่งโอเค อาจจะเป็นความผิดของเราก็ได้ เพราะว่าเขาให้ register อย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนบินนะครับ ซึ่งเราถามข้อมูลมาแล้วว่าบางคนชั่วโมงเดียวก็ได้ บางคนแบบครึ่งวัน บางคนต้องรอถึง สาม วันอะไรเงี้ย สรุปไม่ได้ มาได้ตอนเครื่องจะขึ้นพอดี พิมพ์บอกมานะครับ ก็ อ่ะ เสียดาย คือถ้าถ้าพิมพ์มาเข้าเมืองแน่ๆ มันมี ผู้ร่วมขบวนการไง แต่ถ้าอยู่คนเดียวผมก็ เดินเหงาๆนะ และวิดีโอทั้งหมดของวันนี้เราใช้ Gopro Hero สิบสอง ถ่ายนะครับ ทั้งตัวหูฟังบลูทูธเอง หรือว่า Media Mod หรือว่าจะเป็นการใช้ตัว เอ่อ Mic Wireless ก็ได้นะครับ ก็ สะดวกสบายมาก รวมถึงการถ่ายสัดส่วน แปดต่อเจ็ด ซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Instagram นะครับ ถ่ายครั้งเดียวได้ทั้งภาพแนวตั้งแนวนอนมาใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะกดลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ผมลาไปก่อนกับ P Crew Journey ครับ everyone เจอกัน see ya.